สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ เคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมเอ่อบางคนเนี่ยดูเหมือนความสำเร็จมันค่อยๆ มาหาเขาแบบไม่ได้หวือหวามาก แต่สุดท้ายไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้ ในขณะที่อีกหลาย ๆ คนแบบว่าพยายามมากทุ่มเทสุด ๆ เลยนะ แต่ผลลัพธ์มันเอ่มดูไม่ค่อยขยับเท่าไหร่เลยเหมือนเดิมๆ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกั้นอยู่
ครับ น่าคิดมากเลยประเด็นนี้ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่แนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ ของคุณ Darren Hardy ในหนังสือที่ชื่อ The Compound Effect นี่แหละครับ เขาบอกว่าเอ๊ะความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ยเออมันไม่ได้มาจากเรื่องใหญ่ ๆ ครั้งเดียว หรือแบบโชคดีจังอะไรแบบนั้น
อือฮึ
แต่มันมาจากพลังของสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำซ้ำๆซ้ำๆทุกวันอย่างมีวินัยนี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่า Compound Effect หรือพลังของผลสะสม
อ๋อ พลังของผลสะสม
ใช่ครับ แล้ววันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันครับ ว่าไอ้หลักการเนี้ยมันทำงานยังไงทำไมเรื่องเล็กๆน้อยๆมันถึงสร้างความแตกต่างที่แบบโอ้โหมหาศาลได้ในระยะยาว แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เราจะเอาไปใช้กับชีวิตเราจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง โดยอิงจากที่คุณฮาร์ดี้เขาว่าไว้เนี่ยแหละครับว่า พลังมันอยู่ในสิ่งเล็ก ๆ ที่เราเลือกทำนี่แหละ แต่ต้องต่อเนื่องนะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า แก่นของมันจริง ๆ คืออะไรคะ ไอ้พลังของผลสะสมเนี่ย
ครับ ถ้าเอาแก่นเลยนะ คือหลักการที่ว่าการตัดสินใจหรือการกระทำเล็ก ๆ ของเราในแต่ละวันนะครับ ที่ดูเหมือนแบบไม่สำคัญเลย แต่ถ้าเราเลือกทำในสิ่งที่ถูกนะ แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ สม่ำเสมอมากๆ
อืม
ผลลัพธ์ของมันเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่บวกไปเรื่อยๆ ทีละนิดนะครับ แต่มันจะทวีคูณ
ทวีคูณเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทวีคูณแบบมหาศาลเลยเมื่อเวลาผ่านไปนานพอ เหมือนเอ่อลูกบอลหิมะนะครับที่กลิ้งลงจากภูเขา
อ๋อ ค่ะค่ะ
เริ่มจากก้อนเล็กนิดเดียว แต่พอกลิ้งไปเรื่อยๆ มันก็เก็บหิมะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนแบบใหญ่มาก ใหญ่จนน่าตกใจ
เห็นภาพเลยค่ะที่เปรียบเทียบกับลูกบอลหิมะเนี่ย ชัดมากมันคล้ายๆ กับเรื่องดอกเบี้ยทบต้นที่ชอบพูดถึงกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย
คือแรก ๆ มันน้อยมาก จนแบบแทบไม่รู้สึกอะไรเลย อาจจะทำให้ท้อได้ง่าย
ถูกต้องครับ ตรงนี้แหละที่คุณฮาร์ดี้เขาเน้นเลย ว่ามันคือจุดวัดใจ
ๆ อือหือ
ว่าเราจะอดทนรอให้ไอ้พลังทวีคูณเนี่ยมันทำงานของมันได้ไหม
อืม
คือคนส่วนใหญ่เนี่ยตกหลุมนี้กันเยอะเลยครับ คือคาดหวังผลเร็วไง
ใช่ใช่ค่ะ อยากเห็นผลไว
พอทำอะไรไปเอ่ออาทิตย์แรก เดือนแรก เอ๊ะทำไมยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนเลย ก็มักจะเลิก
ๆ ท้อไปก่อน
ใช่ครับ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วไอ้พลังของผลสะสม มันเพิ่งจะเริ่มทำงานเอง ความแตกต่างจริงๆอะครับ มันจะเริ่มเห็นชัดมากๆๆๆๆตอนผ่านไปสัก หก เดือน ปีหนึ่ง หรือบางเรื่องอาจจะ สองถึงสาม ปีเลยก็ได้
โห ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
ครับ กุญแจสำคัญเลยคือเวลากับความอดทนที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ แม้ว่าช่วงแรก ๆ มันจะยังดูแบบมืดๆมัวๆ ไม่เห็นผลชัดเจนเท่าไหร่
พอพูดถึงเรื่องการลงมือทำจริง ก็นึกถึงตัวอย่างที่คุณฮาบี้เขาเล่าไว้เหมือนกันค่ะ อย่างเรื่องอ่านหนังสือแค่วันละสิบหน้า
ครับ
ฟังดูแบบจิ๊บจ้อยมากเลยเนอะ ใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าคนนึงทำทุกวันเลยนะ กับอีกคนไม่อ่านเลย
ครับ
ผ่านไปปีเดียว อ้าว คนแรกอ่านไปแล้วตั้ง สามพันหกร้อยห้าสิบ หน้า
โห เยอะนะครับนั่น
ใช่ค่ะ มันเท่ากับหนังสือเป็นสิบสิบเล่มเลยนะ ความรู้ความคิดอะไรต่างๆ มันต้องต่างกันแน่
จริงครับ หรือเรื่องสุขภาพที่ยกตัวอย่างกันบ่อยๆ ออกกำลังกายแค่วันละ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที
ๆ ใช่ค่ะ ดูเหมือนนิดเดียว
นิดเดียวจริง ๆ ครับ แต่คุณฮาร์ดี้บอกว่าถ้าทำทุกวันเทียบกับคนที่ไม่ทำอะไรเลยนะ ผ่านไปสัก สอง ปี สาม ปี
อือฮึ
ความแตกต่างเรื่องสุขภาพ เรื่องความแข็งแรงรูปร่าง โอ้โห มันจะชัดมากจนแบบน่าตกใจเลย ทั้งที่จุดเริ่มต้นมันคือแค่การตัดสินใจเล็ก ๆ เองนะ ว่าจะขยับหรือไม่ขยับในแต่ละวัน
มันไม่ใช่แค่ทำแต่คือต้องมีวินัยในการทำซ้ำๆด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ วินัยคือหัวใจเลย แล้วพลังนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะ คุณฮาร์ดี้เขาก็ขยายไปเรื่องธุรกิจด้วย
อ๋อ ใช้กับธุรกิจก็ได้เหรอคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพธุรกิจสองที่ที่เริ่มคล้ายๆกันนะ ที่หนึ่งเนี่ยพยายามปรับปรุงอะไรเล็กๆ น้อยๆ ตลอดเวลา แบบสม่ำเสมอ อาจจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะในแต่ละอาทิตย์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ
ครับ เช่น ตอบอีเมลลูกค้าเร็วขึ้น ห้า นาที ลดข้อผิดพลาดในเอกสารลงนิดหน่อย ประชุมให้มันดีขึ้นทีละนิดๆ
อืม
ในขณะที่อีกที่หนึ่งก็ก็โอเค พอใจกับที่เป็นอยู่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก
ค่ะ
ช่วงปีแรก ๆ อาจจะยังไม่เห็นอะไรต่างมากหรอกครับ แต่พอผ่านไป สาม ปี ห้า ปี ไอ้ธุรกิจที่ปรับปรุง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตลอดเนี่ย ประสิทธิภาพ วัฒนธรรมองค์กร ความสามารถในการแข่งขันทิ้งห่างไปไกลเลย
โอ้โห ต่างกันขนาดนั้นเลย
ครับ เนี่ยแหละครับผลของการสะสมการปรับปรุงเล็ก ๆ ที่คุณฮาร์ดี้บอกว่ามันคือความได้เปรียบที่คู่แข่งตามไม่ทัน เพราะมันค่อยๆ สร้างขึ้นมาเงียบ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่มันมีแต่ใช่ไหมคะ
ๆ มีแต่ครับ <laughs> สิ่งสำคัญที่คุณฮาร์ดี้เตือนไว้เสมอเลย คือดาบมันมีสองคมครับ
อ้าว ไอ้พลังของผลสะสมเนี่ย มันทำงานในด้านลบได้รุนแรงไม่แพ้กันเลย
ยังไงคะ
คือการตัดสินใจเลือกทำสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ถูกต้อง หรือการละเลยสิ่งที่ควรทำเล็กๆ น้อยๆ ทุกวันนะครับ มันก็สะสมผลเสียได้เหมือนกัน สะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่หรือหายนะไปเลยก็ได้
โห อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะมันมักจะมาแบบไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ อย่างเรื่องกินตามใจปาก กินขนม กินของแปรรูปเกินไปนิดๆหน่อยๆ ทุกวัน วันนี้ชิ้นเดียว พรุ่งนี้อีกชิ้น เออมันดูไม่เป็นไรเนอะ
ใช่ครับ ดูไม่เป็นไรเลย
แต่คุณฮาร์ดี้บอกว่า ไอ้แคลอรี่ส่วนเกินเล็กๆ พวกเนี้ยแหละ ที่มันสะสมจนน้ำหนักขึ้นปีละหลายโล หรือสุขภาพแย่ลงแบบไม่รู้ตัวเลย
ถูกต้องครับ หรืออย่างการผัดวันประกันพรุ่ง เลื่อนงานเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบไม่ชอบทำออกไปก่อน
อือหือ เป็นบ่อยค่ะ
<laughs> ฮ่าฮ่าวันนี้พักก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำ พอมันสะสมไปเรื่อยๆ นอกจากงานจะท่วมหัวแล้ว คุณฮาร์ดี้ยังบอกว่ามันบ่มเพาะนิสัยไม่ดีด้วยนะ
จริงค่ะ
บั่นทอนความน่าเชื่อถือเรา แล้วก็สร้างความเครียดเรื้อรังอีก โดยที่เราอาจจะไม่รู้เลยว่าต้นตอมันมาจากการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ที่จะเลื่อนในแต่ละวันนั่นแหละ
โอ้โห ฟังดูแล้วน่ากลัวจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ หรือแม้แต่เรื่องง่าย ๆ อย่างการบ่น การคิดลบเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน
การบ่นก็ด้วยเหรอคะ
ครับ มันอาจจะดูเหมือนระบายเฉยๆ แต่คุณฮาร์ดี้เตือนว่ามันคือการฝึกสมองให้มองหาแต่ข้อเสีย แล้วไอ้ความคิดลบพวกนี้ มันก็มีผลสะสมต่อทัศนคติเรา ความสัมพันธ์ โอกาสในชีวิตได้หมดเลย สรุปคือทุกการตัดสินใจเลย ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน มันกำลังพาเราเข้าใกล้เป้าหมาย หรือออกห่างจากเป้าหมายเสมอ ไม่มีตรงกลางครับ
โห หลักการนี้มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากจริง ๆ นะคะ ฟังแล้วแบบเออจริงด้วยแต่แต่ในทางปฏิบัติอะค่ะ หลายคนก็รู้แหละว่าควรทำดีๆ เล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำไมมันทำต่อเนื่องไม่ได้สักที หรือเริ่มแล้วก็เลิก คุณฮาร์ดี้เขามีคำแนะนำที่แบบจับต้องได้ไหมคะว่าจะเอาชนะตรงนี้ยังไงให้เอา Compound Effect มาใช้ได้จริง
มีครับ มีแน่นอน คุณฮาร์ดี้ให้แนวทางชัดเจนเลย เริ่มจากขั้นแรกคือ การเลือกอย่างมีสติ
เลือกอย่างมีสติ
ใช่ครับ คือต้องรู้ตัวก่อนว่า เรากำลังตัดสินใจอะไรอยู่ แล้วผลระยะยาวของมันคืออะไร จากนั้นให้เลือกพฤติกรรมเล็ก ๆ อย่างเดียวก่อนนะ
อย่างเดียวเลยเหรอคะ
ครับ อย่างเดียวที่อยากจะสร้างหรือเปลี่ยนก่อน อย่าพยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน ไม่งั้นพลังใจหมดเร็วแน่นอน
อืมอืม
แล้วการเลือกนี่สำคัญมาก เขาแนะนำให้เลือกสิ่งที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ หรือคุณค่าหลักของเราจริง
อ๋อ ต้องลิงก์กับเป้าหมายใหญ่ด้วย
ๆ ใช่ครับ เช่น ถ้าเป้าหมายคือสุขภาพดี การเลือกเดินเพิ่มวันละสิบนาที อาจจะดีกว่าตั้งเป้าวิ่งมาราธอนทันทีเลย
อ่า ใช่ค่ะ ทำได้จริงกว่า
ใช่ครับ มันทำได้จริง ยั่งยืนกว่า หรือถ้าอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อาจจะเริ่มจากส่งข้อความขอบคุณแฟนวันละครั้ง อะไรแบบนี้ครับ สิ่งเล็กๆ ที่มันกระทบเป้าหมายหลัก
การเลือกแค่อย่างเดียวนี่น่าสนใจค่ะ ลดแรงต้านไปเยอะเลย แล้วพอเลือกได้แล้วขั้นต่อไปทำยังไงคะ
ขั้นที่ สอง คือการสร้างพฤติกรรมครับ หรือ developing habits หัวใจสำคัญเลยนะ ให้มันง่าย
ง่าย
ง่ายสุดๆ แล้วก็เน้นความสม่ำเสมอแบบสุดๆ คุณฮาร์ดี้ใช้คำว่า start ridiculously small
ๆ เล็กแบบน่าขำเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เริ่มให้เล็กแบบน่าหัวเราะเลย เช่น อยากวิดพื้น เริ่มวันละครั้งเดียวพอ
ครั้งเดียว
ครับ อยากนั่งสมาธิ เริ่มวันละหนึ่งนาที อยากอ่านหนังสือ เริ่มหน้าเดียว เป้าหมายไม่ใช่ปริมาณนะครับ แต่คือการสร้างร่องพฤติกรรมในสมอง ให้มันเป็นอัตโนมัติ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือให้มันชินก่อน
ใช่ครับ ให้ชิน แล้วเขาก็มีเทคนิคช่วยเรื่องความสม่ำเสมอด้วย เช่นการผูกนิสัยใหม่เข้ากับนิสัยเดิมที่เราทำอยู่แล้วอะครับ habit stacking
อ๋อ habit stacking
เช่น หลังจากแปรงฟันตอนเช้า อันนี้ทำอยู่แล้ว ฉันจะวิดพื้นหนึ่งครั้ง อันนี้ใหม่
อือฮึ
หรือปรับสภาพแวดล้อมให้มันง่ายขึ้น เช่น อยากกินผลไม้ ก็เอาผลไม้วางไว้ให้เห็นง่าย ๆ แทนขนม อยากอ่านหนังสือก่อนนอน ก็วางหนังสือไว้บนหมอนเลย
โห เทคนิคดีมากเลยค่ะ ทำให้ง่ายผูกกับของเดิม แต่แต่ก็มีคำถามอีกค่ะว่า ถ้าเกิดวันไหนพลาดอะค่ะ แบบลืมทำไม่ว่างจริง ๆ มันจะมันจะพังไหมคะ วงจรที่เราสะสมมา
คำถามนี้ดีมากครับ สำคัญเลย คุณฮาร์ดี้บอกว่าการพลาดเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก
อ๋อ โอเค
สิ่งสำคัญคืออย่าให้การพลาดครั้งเดียว กลายเป็นสองครั้งติดกัน
อ๋ออ๋อเอ่อ never miss twice
ใช่ครับ never miss twice ถ้าวันนี้ลืม พรุ่งนี้ต้องกลับมาทำทันที อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นข้ออ้างที่จะเลิกไปเลย
ค่ะ
ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป้าหมายครับ แต่คือความพยายามที่จะกลับมาสู่เส้นทางเดิมให้เร็วที่สุดต่างหาก
เหลือโล่งใจเลยค่ะ พลาดได้แต่ก็ต้องรีบกลับมา
ครับ แล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนที่ สาม คือการติดตามความคืบหน้าหรือ tracking
การติดตามผล
ใช่ครับ คุณฮาร์ดี้เน้นเรื่องนี้มาก เพราะไอ้พลังผลสะสมเนี่ยมันเห็นยากช่วงแรก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การติดตามเนี่ยจะช่วยให้สิ่งเล็กๆ ที่มองไม่เห็น กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นได้
อ๋อ
ไม่ว่าจะติ๊กปฏิทินง่ายๆ จดบันทึกสั้นๆ หรือใช้แอปก็ได้ การได้เห็นว่า เฮ้ย เราทำต่อเนื่องมากี่วันแล้ว กี่สัปดาห์แล้ว มันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงให้เราทำต่อได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ การติดตามผลนี่เองที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงที่รู้สึกว่าทำไปก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย ไปได้ เพราะอย่างน้อยก็เห็นหลักฐานว่าเราได้ทำจริง ๆ เหมือนสะสมแต้มให้ตัวเอง
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสร้างโมเมนตัมหรือแรงส่งนั่นเอง คุณฮาร์รี่เชื่อว่า พอเราเริ่มเห็นความคืบหน้าจากการติดตามเนี่ย เราจะยิ่งมีกำลังใจทำต่อ
อือหือ
แล้วพอทำต่อไป ผลลัพธ์มันก็จะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น มันจะกลายเป็นวงจรบวกที่ขับเคลื่อนตัวเองได้เลย การติดตามจึงไม่ใช่แค่การวัดผลนะ แต่เป็นการสร้างแรงจูงใจที่ทรงพลังมาก
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็สรุปได้ด้วยสมการที่คุณฮาร์รี่เสนอไว้ ซึ่งแบบเรียบง่ายแต่ทรงพลังสุดๆ เลยครับ
สมการว่ายังไงคะ
Small, smart choices plus consistency plus time equals radical difference.
ว้าว
หรือก็คือการตัดสินใจเลือกสิ่งเล็กๆ ที่ฉลาดนะครับ บวกกับความสม่ำเสมอในการลงมือทำแล้วก็บวกเวลาที่นานพอ ผลลัพธ์ที่ได้จะแตกต่างอย่างมหาศาลเลย จากจุดเริ่มต้น
สมการนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ มันย้ำเลยนะว่าไม่ใช่แค่เลือกทำสิ่งเล็กๆ แต่ต้องเลือกที่ฉลาดด้วย คือตรงเป้าหมาย
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมีความสม่ำเสมอเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็ต้องให้เวลาทำงานของมันด้วย ขาดอันใดอันหนึ่งไปก็คงไม่ได้ผลอย่างที่หวัง
ใช่เลยครับ สามอย่างนี้ทำงานด้วยกันแยกกันไม่ได้เลย ความสำเร็จที่ยั่งยืนในแบบของคุณไฮดี้เนี่ย จึงไม่ใช่เรื่องของความเข้มข้นหรือแบบหักโหมทำช่วงสั้นๆ
ไม่ใช่การสปรินต์
ไม่ใช่ครับ แต่มันคือพลังของความอดทน และความสม่ำเสมอที่ไม่หยุดนิ่ง การก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวเล็กๆ แต่มั่นคงต่อเนื่องทุกวัน นี่แหละครับ คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างจริง ๆ ในระยะยาว
มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่เคยมองหาทางลัดหรือแบบเคล็ดลับวิเศษ
ครับ
ไปสู่การยอมรับว่าเออความสำเร็จจริง ๆ มันคือการทำสิ่งพื้นฐานซ้ำๆจนเก่ง จนเป็นเลิศนี่เอง
ถูกต้องที่สุดครับ คุณฮาร์ดี้ย้ำเสมอว่าไม่มีสูตรวิเศษ มันคือการกลับไปสู่ basic คือการรับผิดชอบต่อการตัดสินใจเล็กๆ ของเราในแต่ละวัน
อือหือ
ในวันนี้นะครับ มันคือการกำหนดทิศทางและก็สร้างพลังของผลสะสมให้กับชีวิตเรา การงาน ความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือเป้าหมายอะไรก็ตามที่เรามีในวันข้างหน้า มันคือการลงทุนในอนาคต ด้วยการกระทำในปัจจุบันจริง ๆ ครับ
ฟังดูแล้วทรงพลังมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปหัวใจสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้เกี่ยวกับ Compound Effect ได้ว่า หนึ่ง คือต้องยอมรับพลังของการเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราจัดการได้ทำได้จริง แล้วก็ตรงกับเป้าหมายใหญ่ของเรา
ครับผม ขั้นต่อมาซึ่งอาจจะยากสุดเลย คือการสร้างความสม่ำเสมอในการทำสิ่งนั้นซ้ำๆทุกวัน หรือตามที่ตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะรู้สึกอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตาม
ต้องมีวินัย
ใช่ครับ ต้องมีวินัย แล้วก็ต้องกลับมาทำให้เร็วที่สุดถ้ามีวันไหนพลาดไป ตรงนี้แหละครับที่สร้างความแตกต่างจริง ๆ
และสุดท้ายคือต้องอดทน แล้วก็ให้เวลาเป็นเพื่อนเรา เข้าใจว่าผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มันต้องใช้เวลาในการค่อยๆ ก่อตัว ทวีคูณขึ้นมา อย่าเพิ่งท้อไปตอนแรก ๆ ที่ยังไม่เห็นอะไรชัดเจน ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการ
ถูกต้องครับ ไม่ต้องตั้งเป้าเปลี่ยนโลกตั้งแต่วันแรกเลย แค่เริ่มด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่เราคุมได้ แล้วก็มุ่งมั่นทำมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพลังของผลสะสม มันจะแสดงผลที่ยิ่งใหญ่ยิ่งเห็นเองครับเมื่อถึงเวลา
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ วันนี้ได้อะไรเยอะมาก
ครับ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือนอกจากเรื่องนิสัยส่วนตัว หรือการปรับปรุงในที่ทำงานที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ลองมองไปรอบๆตัวเราในภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดสิครับ
ค่ะ
มีระบบอะไรในสังคม ในเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ในธรรมชาติ ที่มันดูเหมือนจะดำเนินไปตามหลักการของ Compound Effect นี้อยู่บ้างไหมครับ
อืม น่าคิดนะคะ
การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่มันค่อยๆ สะสมจนเกิดผลกระทบใหญ่หลวง โดยที่เราอาจจะไม่เคยหยุดสังเกตมันจริงจังเลย ลองเอาคำถามนี้ไปคิดกันต่อดูนะครับ อาจจะเจอแง่มุมที่น่าสนใจก็ได้ครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องกลับไปลองสังเกตดูแล้วล่ะค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาให้ความรู้เรื่อง Compound Effect ค่ะ
ยินดีครับผม ขอบคุณครับ